ค่ะ สวัสดีค่ะ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะคะ รถไถฟอร์ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ ฟอร์ด เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ เสื้อลายตัวเต็มค่ะ เครื่องดีเกียร์ดีนะคะ บอดี้สวยค่ะ ยางดีสี่เส้นค่ะ ไม่มีเอกสารนะคะ มีสัญญาซื้อขายให้ค่ะ คันหน้าเป็นคาน แซด เอฟ นะคะ ประกอบเดิมๆค่ะ ตัวเต็มทั้งคันนะคะ สำหรับคันนี้ค่ะ ตู้แอร์ ตู้แอร์เสียค่ะ จะมีพัดลมแทนนะคะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะคะ ติดต่อสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปดห้า ศูนย์แปดเจ็ด หกห้าแปดหนึ่งนะคะ ได้แบตใหม่หนึ่งลูกค่ะ เป็นเสื้อลายสี่สูบนะคะ เสื้อลายสี่สูบค่ะ
เครื่องไม่ไอนะครับ
เครื่องไม่อายนะคะ
หม้อน้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดัน ตอนนี้ทดลอง ทดลองน้ำไหล
ใบดันเต็มๆสวยๆค่ะ คันหน้า แซด เอฟ นะคะ ตัวรถใบดันนะคะ ตัวรถใบดัน สามแสนเก้าหมื่นห้าพันบาทค่ะ พี ที โอ ทำงานปกตินะคะ หูลาก ซ้ายขวา โซ่ ข้างต่างๆยังเต็มเหมือนเดิมนะคะ แวะมาชมรถได้ที่ร้านเลยนะคะ ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีค่ะ หน้าร้านอยู่ริมถนนใหญ่ก่อนที่จะเข้าตัวอำเภอวังสามหมอค่ะ ถนนเส้นศรีธาตุวังสามหมอนะคะ รุ่นอื่นๆก็มีให้เลือกค่ะ สี่ศูนย์สามหก สามห้า ค่ะ ป้ายหน้าร้านจะเป็นแบบนี้ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อได้สองเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ สาม หก ศูนย์ แปด ห้า สาม นะคะ